โอไฮโอโกไซมัส
おはようございます
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 3
สอง
2 <laughs> วันที่2นะคะ อากาศก็หนาวเช่นเคย แล้วก็วันนี้เรามาบนเขาด้วย มันก็เลยยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่ วันนี้เราก็มาสถานที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่น สถานีหนึ่ง รู้ไหมว่าชื่ออะไร
ชื่อวัด ชื่อวัด
ถูกต้องชื่อวัดนะคะ
ถูก
ไม่ได้ไม่ใช่นะคะ ก็วันนี้เรามาวัดชื่อ
วัดคัตสึโอจิที่ OSAKA
OSAKA จริงๆความเป็นมาก่อนที่เราจะมาวัดเนี้ย เพราะอะไร น้องไมค์รู้ไหมรู้ไหม
เพราะว่า อากาศดี อากาศดีเนี่ย แดดดี ถูกมาก
ก่อนกำเนิดซีรีส์ Lucky My Love เนี่ย ผู้จัดการของเรา
มาขอพรที่นี่เกี่ยวกับเรื่องซีรีส์ของเรา
จนซีรีส์ของเราก็ประสบความสำเร็จ ตามคาดหมายเนาะตามที่เราขอ่พรไปก็เลยได้กลับมาไหว้นะคะ
ใช
เดี๋ยวเราไปด้านในกันดีกว่า
โอเคแล้วเราไปดูกัน ไป
นี่นะ อากาศดีมากเลย
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เพื่อขึ้นไปไหว้ขอพร
มาก็คือเด่นเรื่องการงานเนาะ
การงานใช่ ความสำเร็จ ความประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ใครแบบ
ใช่
อยากขอพรแบบขอให้ฝึกงานที่นี่ได้ ขอให้ได้งานที่นี่ หรือว่าแบบ
ใช่ หรือใครที่จะแบบจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะขอพรให้ประสบความสำเร็จ
ขออะไรต่างๆนานาใช่ ขอให้โปรเจกต์ผ่านก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะมีตุ๊กตามาให้ตัวหนึ่งเป็นตุ๊กตาดารุมะ
อ๋อ โอเค
ก็คือเป็นตุ๊กตาสีแดง แล้วทีนี้เขาจะให้เราอ่ะ
ใช่
ขอพรเสร็จปุ๊บให้เราอ่ะวาดดวงตาไปข้างหนึ่งก่อน ถ้าสำเร็จใช่ไหมก็
บันได ก็ระวัง
ให้กลับมาวาดอีกรอบแล้วเอามาวางไว้ที่วัด เอามาแบบ
จะสำเร็จ
วางเพื่อ แบบบอกว่าเราอ่ะสำเร็จแล้ว
วันนี้ดังขนาดไหน วันนี้ดังขนาดไหน
ก็ตะโกน ตะโกน
ตะโกน
ใช่ แต่
ยอดนะ
เสียงคือเสียงดังและเสียงดัง
เดี๋ยวเราไปดีกว่าไป เอาใส่ หนาวมาก
มาได้นะคะ
คือเห็นแดดลำไรอย่างนี้ ไม่นะคะ หนาวมาก
ไปเอาไปกันต่อค่ะ เราต้องขึ้นไปถึงนู่น
ใช่ ซึ่งนิดเดียวเอง เดินขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาดารุมะ
ใช่ เป็นตุ๊กตาที่คนที่แบบ คำขออะประสบความสำเร็จแล้วก็มาวางไว้ที่ตรงนี้ เออมีหลายไซส์มีทั้งเล็กกลางใหญ่ ใช่
พอดีโอเค โอเค เดี๋ยวเรา
พาสวดแล้ว อันนี้พาสวดอันนี้พาสวดแล้วนะคะ โอเค
เดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
ไม่ไปถ่ายรูปมั่งไปน้องผู้ไหว ไม่ไปถ่ายรูปมั่งไป
เออพี่จะถ่ายด้วย ที่วัดแขกอะปะที่เราเขียนกระเบื้องอะ ผู้ร่วมบริจาค ถ้าหนูเดานะไม่รู้ว่าถูกไหมก็
จบ
เอาไหว้เลยจ้ะ
คือไงคนละ50ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่ไง กระเป๋าตังค์ท่านหนึ่งค่ะ แล้วก็เราก็ ไปจุดนะคะ ไปน้องใหม่ นี่คือกองปะ มันน่าถ่ายรูปอะเดี๋ยว
เมื่อคืนทำอะไรกัน มีติ๊บ
โอเคนอน
ไม่รู้อะแต่ว่าก็ให้ติ๊บน้องไม้นะเมื่อคืนทำดีมาก
นวดนวดเพราะหลังแบบเมื่อยอะเดินเยอะเฉยๆ ค่ะไว้มาใช้บริการใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ผมมันใจปายแล้ว
โอเค
เราก็ต้องอะไรนะวนตามเข็มวะเนาะ
วันนี้ก็มา
วันนี้ก็พาแม่แก้มมา
ใช่
ตุ๊กตาดารุมะเขียนตาและสองข้าง เอามาไว้ที่นี่เพราะว่าคำขอประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวต้องรอติดตามเรื่องต่อไป ของน้องทั้งสองด้วย
คือคำเตือนนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ถ้าลบหลู่
ก็ต้องบินมาแบบนี้แล้วค่ะ
ใช่ เราก็ต้องบินมาด่วนอย่างนี้แล้วค่ะไป
โอเคไปวางตุ๊กตา
อ๋ออารมณ์ประมาณว่าปกปักรักษาคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์เหมือนกันแต่เป็นแบบการ์ดอุ้ยเลิศอ่ะ
มาดูล่ะ ขอเรื่องงานอย่างเดียวเลยกับสุขภาพตอนเนี้ย
มีซื้อฝากใครบ้าง
อันนี้เหรอ อันนี้ซื้อให้ตัวเองด้วยแล้วก็กะว่าจะเลือกซื้อให้พ่อแม่ด้วย ใช่และก็ที่สำคัญนะคะ เรามีการซื้อให้แฟนคลับด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มานั่งคิดแล้วเดี๋ยวจะให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักดีกว่า เดี๋ยวรอบีมายมาเลือกด้วยว่าเขาอยากเห็นอะไรแต่เนี่ยมีเล็งไว้แล้วแหละ เดี๋ยวรอน้องมายมา การเดินทางเลย หน้าหนาว หนาวมากหน้าหนาวมาก
โอ้ยเอาแล้วเว้ย
เป่าขาด
หนาว
สวยแต่ไม่ได้ถ่าย
สวยมากแต่ว่าไม่ได้ถ่าย 3 ลูกพอละ เดี๋ยวไม่ทัน ไหนวันนี้เราไปซื้อของฝากอะไรมาบ้าง
ก็วันนี้เราไปลงโซนเครื่องรางกันมาใช่ไหมก็มีแล้วก็ซื้อเครื่องราง มาให้กับทุกคนค่ะ
มันมีเครื่องราง
สองชิ้น
สองชิ้นนั่นเองก็ชิ้นแรกก็คือเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองเป็นเกี่ยวกับ
ความโชคดี
ความโชคดี ใครอยากได้จะต้องทำยังไงคะน้องใหม่
เพียงแค่ทุกคนคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ยังไงก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะไปเลือกคอมเมนต์ที่โดนใจที่สุด
ใช่
แล้วเราก็จะแจกให้คนคนนั้นค่ะ โอเค งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวแล้วก็เก็บรูปมาฝาก พี่ๆกัน
บ๊ายบาย
สีดงสีแดง อ่ะดาวนุ่มอ่ะ น่ะเจ๊ มีประวัติความเป็นมายังไง จบจบเดี๋ยวเราไปถามเขา
ตัดตัดอันนี้ตัดเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะใกล้เกิน